สวัสดีเพื่อนๆในช่องทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้ผมจะมาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทย ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 12 ธันวาคม ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีก1ในเกมนัดที่ 13 ของฤดูกาลในคู่วันอังคารคู่เดียวประจำวันนี้ คิกออฟเวลา 18:30 น.สุโขทัย FC ทีมอันดับที่ 12 ของตาราง เปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 13 ของตาราง เกมนี้ก็จะมีสกอร์ต้องรอในช่วงท้ายครึ่งแรก และเป็นทางด้านของทีมเยือนเมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำก่อนจากเจริญศักดิ์วงกรนาทีที่ 40 และจากนั้นไม่นานเป็นสุโขทัยเจ้าบ้านมาไล่ตีเสมอได้จากชวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลในช่วงทดเจ็บในครึ่งเวลาแรก จากนั้นในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ 62 เมืองทองทีมเยือนมาได้จุดโทษจากจังหวะแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษของชวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลผู้ตัดสินไม่ดูจอ VR ข้างสนามและเป่าเป็นจุดโทษ ก่อนที่วิลเลียมพอปสังหารเข้าไปไม่เหลือให้ทีมเยือนเมืองทองออกนำและกลายเป็นประตูชัยในเกมนี้ ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดบุกมาเอาชนะสุโขทัย FC ไปได้1-2 เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของเจ้าเทเจริญศักดิ์วงกรผู้ทำ1ประตูในเกมนี้กัน
ดีใจครับที่วันนี้เราสามารถมาเก็บ3แต้มที่นี่ได้ก็เป็นไปตามเป้าหมายครับเพราะว่าเรามาเราก็ต้องการ3คะแนนอยู่แล้วแล้วก็อันดับเราก็ขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ทิ้งกันห่างมากแล้วก็วันนี้เราทำได้ตามเป้าแล้วก็ดีใจครับที่วันนี้แฟนบอลมาให้กำลังใจเราเต็มที่เลยแล้วพวกเราก็ทำได้เต็มที่แล้วก็ได้3แต้มตามเป้าหมายที่เราต้องการครับผมจริงๆผมก็พยายามโฟกัสกับทีมก่อนให้ทีม อยู่อันดับที่ดีครับแล้วเราก็หวังบอลถ้วยด้วยเราพยายามทำงานเป็นทีมแล้วก็พยายามโฟกัสในแต่ละเกมครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายแล้วก็3แต้มตามนโยบายของสโมสรครับผมครับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนบอลทั้งสุโขทัยแล้วก็ทีมเมืองทองนะครับที่ตามไปเชียร์แล้วก็ผู้ชมทางบ้านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ทีมเมืองทองวันนี้เราก็เก็บ3คะแนนตามเป้าได้แล้วก็เราหวังว่าเราจะ keep moment ตรงนี้แล้วก็พยายามพาทีมเก็บ3แต้มในเกมที่เหลือเลกแรกให้ได้แล้วก็บอลถ้วยเราก็จะทำผลงานให้ดีครับแล้วก่อนจะเบรกทีมชาติอะไรเงี้ยก็พยายามทำตามเป้าของสโมสรครับผม โอเคครับผมครับ
เรามาดู stat ในเกมคู่นี้ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นเมืองทองทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่าที่ 59-41% โอกาสยิงก็เป็นเมืองทองที่ทำได้เหนือกว่าที่ 15 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 4 ครั้ง ส่วนสุโขทัยยิงไป 13 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 4 ครั้ง เตะมุมในเกมนี้สุโขทัยเจ้าบ้านในโอกาสมากกว่าที่ 7-2 ครั้ง การฟาวล์เป็นสุโขทัยที่ทำฟาวล์เยอะกว่าที่ 14-13 ครั้ง ใบเหลืองสุโขทัยได้มากกว่าที่ 3-1 ใบ ส่วนการผ่านบอลเมืองทองทำได้เหนือกว่าที่ 363-245 ครั้ง เรามาสรุปตารางคะแนนหลังจากจบทุกคู่ในนัดที่ 13 กันนะครับผม จ่าฝูงเป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี 29 คะแนน อันดับที่ 2 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดตามมาติดๆที่ 27 คะแนน อันดับที่ 3 กลายมาเป็นการท่าเรือ FC แซงขึ้นมามี 23 คะแนน อันดับ 4 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 21 คะแนน ส่วนอันดับ 5 ค่อนข้างเซอร์ไพรส์กลายมาเป็นโปลิศเทโรมี 18 คะแนน และ muangthongunited ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 มี 17 คะแนน มาที่โซนท้ายตาราง ขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 14 มี 12 คะแนน ชลบุรี FC อยู่อันดับที่ 15 มี 10 คะแนน และ PT ประจวบ FC ยังคงอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี 6 คะแนน มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีก 1 ประจำคู่วันอังคาร อันดับ 1 เป็นเอนจิว่ามาตินจากราชบุรี และวูกึนยองจากวิสเซโรทำไป 9 ประตูเท่ากัน ตามมาด้วยวิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ด แฮมตันโซเรสจากการท่าเรือ FC และริคาโดซานโตสของอุทัยธานี FC ทำไป 8 ประตู ส่วนดาวซัลโวคนไทยตอนนี้มีด้วยกัน 5 คนด้วยกัน ประกอบด้วยสุภชัยใจเด็ด ประเมศอาจวิไล อาทิตย์เบิก บดินทร์ผาลา และธีรศักดิ์เผยพิมาย ที่ทำไป 5 ประตูเท่ากัน มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีก 1 ประจำคู่วันอังคาร อันดับ 1 มี 2 คนประกอบด้วยมามูดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดและสเวนลองกิลจากขอนแก่นยูไนเต็ดทำไป 6 แอสซิสต์ตามด้วยบลอสทาเดรี่จากการท่าเรือ FC และสารัตอยู่เย็นจาก BG ปทุมยูไนเต็ดที่ทำไป 5 แอสซิสต์และตามมาด้วยเนลสันโบนิยา จอมมาโจ สิโรจน์ฉัตรทอง ปกรณ์เปรมพัก รามีเชอร์ดิเยฟ และธนาเศรษฐ์สุจริตที่ทำไป 4 แอสซิสต์ด้วยกัน มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่ 1 ปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดและศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำไป 7 คลีนชีตตามมาด้วยสรนนท์อานุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดทำไป 5 คลีนชีตต่อด้วยชาชัยบุตรพรหมจาก BG ปทุมยูไนเต็ดที่ทำไป 4 คลีนชีตด้วยกัน มาที่ทางฝั่งของศึก AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายโซนตะวันออก เริ่มจากกลุ่ม H บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนสโมสรจากประเทศไทย เปิดบ้านพบกับวอฟเฟรโกฟุสโมสรจากเจลีก 2 เกมนี้ทีมปราสาทสายฟ้าต้องชนะเท่านั้นเพื่อโอกาสในการเข้ารอบ แต่กลับกลายเป็นว่าครึ่งแรกพวกเขานั้นเล่นได้อย่างน่าผิดหวังโดนโกฟุไล่ยิงไปถึง 3 ประตูจากฮาเซกาวะโมโตกินาทีที่ 28 และ 2 ประตูจากปีเตอร์ยูทาก้านาทีที่ 38 และ 43 จากนั้นครึ่งหลังเจ้าบ้านมีฮึดไล่ตีตื้อขึ้นมา 2 ประตูอย่างรวดเร็ว จากอาทิตย์บุตรจินดานาทีที่ 48 และจุดโทษของโกรันคาวสิทธิ์ในนาทีที่ 55 จากนั้นมีประตูเพิ่มจบเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านให้กับวอฟเฟรโกฟุไปด้วยสกอร์2-3 ส่งบุรีรัมย์ตกรอบไปกลุ่ม ACL เป็นที่เรียบร้อยเรามาดูสแตทในเกมคู่นี้กันเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นบุรีรัมย์เจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่าที่ 58-42% โอกาสยิงในเกมนี้เท่ากันเลยที่ 13 ครั้งยิงตัวกรอบ 5 ครั้งเท่ากันทั้งคู่ แต่มุมในเกมนี้เป็นโกฟุได้โอกาสฝั่งเดียวที่ 5-0 ครั้ง การฟาวล์เป็นโกฟุที่ทำฟาวล์เยอะกว่าที่ 11-8 ครั้งใบเหลืองในเกมนี้ไม่มีใครโดนเลยแม้แต่คนเดียว ส่วนการผ่านบอลบุรีรัมย์เหนือกว่าที่ 325 ต่อ 368 ครั้ง เรามาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้ บุรีรัมย์จบรองรอบแบ่งกลุ่มด้วยการเป็นบ๊วยของกลุ่มมี 6 คะแนน ส่วนโกฟุมีเพิ่มเป็น 11 คะแนน เข้ารอบไปแชมป์กลุ่ม ส่วนเกมอีกคู่หนึ่งเมลเบิร์นซิตี้เสมอกับเจ้อเจียไป1-1 ทำให้เมลเบิร์นมี 9 คะแนน ยังต้องลุ้นเข้ารอบเป็นอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุดต่อไป ส่วนเจ้อเจียงมี 7 คะแนนตกรอบเรียบร้อย มาที่ตัวแทนสโมสรจากไทยอีกหนึ่งทีมในกลุ่ม I BGPathumUnited ตัวแทนสโมสรจากประเทศไทย บุกไปเยือนยะโฮดารุทาซิม ยักษ์ใหญ่จากมาเลเซีย เกมนี้เป็นทีมเยือน BG เริ่มต้นได้ดี และทำประตูขึ้นนำไปก่อนจากอีกอร์เซอร์กิเยฟนาทีที่ 28 จากนั้นในช่วงครึ่งหลังมีจุดเปลี่ยนของเกมไดโรอาเวสทำแฮนด์บอลในเขตโทษผู้ตัดสินชี้ให้ไปจุดโทษกับเจ้าบ้านและให้ใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปจากนั้นยะโฮมาพลิกแซงสีลูกรวดจาก 2 ประตูของแบ็กซันในนาทีที่ 55 และ 66 เอนริกในนาทีที่ 86 และอาลิฟไอมานาทีที่ 90+2 จบเกมเป็นยะโฮดารุทาซิมเปิดบ้านไล่ถล่ม BG ปทุมไปด้วยสกอร์ 4-1 เรามาดู stat ในเกมคู่นี้กันเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นยะโฮเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่าเกือบเท่าตัวที่ 64-36% โอกาสยิงเป็นยะโฮที่ทำได้เหนือกว่าถึง 3 เท่าที่ 22 ครั้งยิงตรงกรอบ 10 ครั้ง ส่วน BG ยิงไป 7 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 2 ครั้ง เตะมุมในเกมนี้ยะโฮได้โอกาสมากกว่าที่ 5-4 ครั้ง การฟาวล์เป็นยะโฮที่ทำฟาวล์เยอะกว่าที่ 13-9 ครั้ง ใบเหลืองเป็น BG ที่ได้มากกว่ายะโฮที่ 4-2 ใบ ส่วนการผ่านบอลยะโฮเหนือกว่าเกือบเท่าตัวที่ 513-271 ครั้ง ส่วนผลอีกคู่หนึ่งในกลุ่มนี้เป็นอุซาฮุนไดจากประเทศเกาหลีใต้ เสมอคาวาซากิฟรอนตาเร่จากประเทศญี่ปุ่นไปด้วยสกอร์ 2-2 เรามาสรุปตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันคาวาซากิฟรอนตาเร่เป็นแชมป์กลุ่มและเข้ารอบไปที่เรียบร้อยแล้วมี 16 คะแนน เช่นเดียวกับอันดับที่ 2 อย่างอุนซานฮุนไดมี 10 คะแนนเข้ารอบเช่นเดียวกันเพราะแต้มของอุนซานถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นอย่างเมลเบิร์นซิตี้ที่มี 9 คะแนนและอุราวะเรดไดมอนด์ที่มี 7 คะแนนแต้มเหนือกว่าพวกเขาแน่นอนแล้ว ส่วนยะโฮมี 9 คะแนนและ BG ปทุมมี 0 คะแนนกอดคอกันตกรอบเรียบร้อย และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทยประจำวันอังคารที่ 12 ธันวาคมทุกคู่ทุกสนามนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย 59 บาทต่อเดือน 500 บาทฤดูกาลพร้อมลุ้นรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกิจกรรมดีๆนี้ด้วยกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็พิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ